สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมแอมนะครับ ตัวนี้นะครับ volume ค่อนข้างมีปัญหานะครับ ผ่อนเสียงสุดแล้วยังมีเสียงออกได้อยู่นะครับก็แสดงว่าในส่วนของ volume มีปัญหานะครับดังได้นะครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งนะครับก็เป็น volume มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะครับก็คือ กรณีที่ไมค์มีเอ็กโค ลบลบลบ นะครับเห็นไหม ปิดหมดแล้วนะครับเอ็กโคเนี่ยนะครับแต่ก็ยังมีเอ็กโคอยู่นะครับ ทดสอบ ครับเป็นที่ volume นะครับลักษณะนี้นะครับเป็นที่ volume นะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยน volume ก็พาเพื่อนเข้าไปดูภายในกันนะครับหลักใหญ่ใจความอยู่ที่การเปลี่ยน volume นะครับตรงนี้ นะครับมาดูภายในของแอมเครื่องนี้กันนะครับ เปิดฝาออกนะครับภายในเป็นแบบนี้นะครับเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ชุดด้านหน้าที่จะไปเปลี่ยน volume อยู่นี่ และชุดด้านหลังเนี่ยมาดูภาคใหญ่นะครับ ภาคใหญ่ดีอยู่นะครับแกะให้ดูนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาคใหญ่นะเวลาซ่อมเนี่ยนะครับเครื่องนี้จะเปลี่ยน volume นะ นะครับ มาดูภายในเขา หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะครับ เป็นเบอร์ ดี หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับสี่ตัวอยู่นี่นะครับวงจรก็เป็นแบบนี้นะ ไฟเลี้ยงวงจรก็จะเป็นนี่นะครับ เจ้าของเพื่อนหายนะ ยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบเนี่ยครับขนาดหนึ่งแอมป์นะครับ นะครับ นะครับยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบนะครับ แล้วก็แปลงไฟห้าโวลต์ไปเลี้ยงในส่วนของพวกนี้ นะครับหลักใหญ่ใจความอยู่ที่การเปลี่ยน volume นะครับเพื่อนทีนี้พาดูข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดู volume กันนะครับ ก็มี volume ร้อย เค นะครับสองชั้นอยู่นั่น แล้วก็ ต้องแกะออกมาดูนะครับ ในส่วน volume นะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่แกะออกมาพอดีมาเจอคลิปนี้พอดีก็ดูตามนี้เลยนะครับ นี่ก็คือค่าของ volume นะครับ ในชุดไมค์นะครับตัวนี้ volume Echo มีปัญหานะครับจะเปลี่ยนใหม่ ยี่สิบ เค นะครับ ตัว ยี่สิบ เค นี่นะครับมันปิดลงมาแล้วมันปิดไม่อยู่ การที่ volume นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ร้อย เค นะครับ ตัว balance นี่จะเป็น ร้อย เค แบบ W นะครับ ปรับทุ้มแหลมแล้วก็เสียงกลางพวกนี้เป็น แบบ B หมดเลยนะครับแบบ B แล้วก็ในส่วนของ Volume Master ตัวนี้ก็เป็นแบบแปดขานะครับ แบบ B หนึ่งร้อย เค นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้นะส่วน volume นะครับผมคงดำเนินการนะมันจะได้เปลี่ยนอยู่ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็ <laughs> ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับเปลี่ยนเป็นสองตัวนะครับ volume ได้เปลี่ยนสองตัวนะสำหรับเครื่องนี้นะครับตัวอื่นนั้นดีหมดเลยนะครับดังดีอยู่นะ อาการของเครื่องนี้ก็เป็นอาการเล็กๆน้อยๆทั่วไปแค่นั้นเองนะครับ ก็คือเครื่องขยายเครื่องนี้นะครับ เจ้าของเครื่องใช้ในห้องประชุมห้องประชุมก็เล็กๆนะครับ ก็บางทีก็ปิด volume echo ไว้แล้วเนี่ย เวลาในห้องประชุมเล็กๆนั้นน่ะ
รอรอ
ในห้องมันก็จะมีเสียงก้อง นะครับพอมันมีเสียงก้องอยู่แล้วถ้าใส่เอ็กโคเข้าไปมันก็ยิ่งจะก้องมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ รอรอ
รอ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 
นะครับก็จะประมาณนั้นนะที่ปิดไว้นี่
รอรอ
มันก็เป็นอาการพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านั้น volume ก็คอกแคกๆก็เปลี่ยน volume ออกไปมันก็เสร็จ ก็มีแค่นี้เองนะครับก็พาเพื่อนๆดูภายในนะครับ เพราะว่าบางคนก็อยากจะดูภายใน อืมเพราะว่าต้องตาต้องใจมาเห็น สามพันห้าร้อย ดับเบิลยู เนี่ย ก็อ่านว่าวัตต์ นะครับวัตต์เหลือเฟืออะไรอย่างนี้นะครับยอดมากนะครับดังดีอยู่นะครับ เครื่องเล่นเขาก็เป็นเครื่องเล่นแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี เนี่ย เสียงก็ดีนะครับ แจ๋วเลยนะอ้าวช่างวิทย์เลิงทาก็คงจะต้องปิดฝา อุ้ยมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ เออจึงมั่นใจได้ว่าเปิดทั้งวันเครื่องก็ไปได้นะครับตัวนี้คือมีพัดลมระบายอากาศนะครับ
มาตั้งโลกเดียวเขาสิเอา
อ่าโอเคเลยนะครับ ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆครับ ก็ปิดฝาเข้าไปแล้วก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออนี่นะก็เป็นรุ่นนี้นะครับอาการเบสิกมากเลยก็เพื่อนเห็นวงจรภายในแล้วเนาะ ทีนี้ก็คงจะต้อง ห่อไว้ห่อไว้ห่อไว้เดี๋ยวฝุ่นมันขึ้น ฝุ่นมันเยอะหน่อยอยู่แถวนี้ เอาอะไรมาห่อห่อไว้หน่อยกันฝุ่นนะเวลาซ่อมเสร็จเนี่ย
จังสีเหลียวนั้นพี่น้องดึกบ้าบ่นัดปัน
ห่อไว้นะครับแบบนี้ นี่ นะครับ ฝาก็ปิดไม่ค่อย ค่อยสนิทดีสักเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรนะครับก็ได้อย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีเรื่องทางจากไปครับพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ